ใส่จานเรียบร้อยครับ ชิม ครัวแล้วตนุครับ ล้างใบยะนางก่อนทำการคั้น คั้นยะนางเอาน้ำครับก่อนเอาไปปรุง ครับ นี่ครับขี้มือนะนี่จะอร่อยตรงขี้มือนี่แหละ โอ้ยาชา พอแล้ว สับ หน่อไม้ให้เป็นเสี้ยนๆ ก่อนปรุงรส เสี้ยนหน่อไม้ หวดใหม่หม้อใหม่ออกเรือนใหม่ หุงข้าวใหม่ ที่ตั้งใหม่เตาแก๊สเก่า ไฟปุ๊บปุ๊บ อวดหม้อในครัวมีแต่หม้อ งึด
เดี๋ยวนะพ่อว่าบ่
โขลกพริกแกง เครื่องปรุงนะครับก็จะมี ตะไคร้กระเทียมหัวหอมแดงแล้วก็พริกแห้งนะครับก็เดี๋ยวใส่เกลือนิดนึงโขลกจะได้ ละเอียดง่ายขึ้นนะครับอ้าวลุย เมื่อเราโขลกเครื่องแกงเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ตักใส่หม้อ อ่าหม้อมาอ่าใส่หม้อเข้าไปครับเดี๋ยวเราก็มาโขลก ข้าวเบื่อเอิญเอิญข้าวเบื่อแป๊บนึง ขั้นตอนต่อไปโอ้หลายขั้นตอนพี่น้องโขลกข้าวเบื่อคุณจะข้าวเบื่อปะข้าวเหนียวแช่น้ำนั่นแหละโขลกให้มันแหลกละเอียด ลุย ข้าวเบื่อเสร็จแล้วแหลกละเอียดตักใส่หม้อคือเดิม กองเอเล่ไว้ แบบนี้ รอขั้นตอนต่อไป หั่นหมูเป็นชิ้นๆพอดีคำอย่าหัดคำใหญ่ตาจะเหลือก รอ เอาทุกอย่างลงรวมไว้ในหม้อ เดี๋ยวเราค่อยทำกินพรุ่งนี้ แวะเติมพลังหนึ่งเป๊ก ใส่หม้อใส่เครื่องแล้วตั้งไฟรอโคเลให้สุก เราต้องคนนะครับ กันมันไม่ติดหม้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีข้าวเบื่อ ครับคนไปเรื่อยๆนะครับนี่เริ่มหอมฉุยแล้วครับเนี่ยไอเห็นไหมครับ รอสักครู่ เรียบร้อยครับพี่น้อง หอมฉุย หมกหม้อหน่อไม้ หมูสามชั้น ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จแล้ว รอกิน
ก็ไปโตหาสุดได้แล้ว
<laughs>